สวัสดีครับผม ก็วันนี้เป็นวันว่างๆนะครับ สนามยิงปืนเปิดแล้วนะครับ มีรุ่นพี่นะครับ ชวนไปยิงปืนที่สนามนะครับ ก็เลยคิดทำคอนเทนต์เขานัดไปยิง.22กันนะครับ ก็ไม่รู้มีปืนอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปพาทัวร์เอาง่ายๆเรียกว่าไปดูบรรยากาศนะครับ ว่าเขา คนในสนามยิงปืนเนี่ยเขาใช้ปืนขนาดอะไรกันบ้างนะครับ ไปชมกันที่สนามนะครับ วันนี้ป่ะ นี่นะครับมาถึงสนามแล้วเดี๋ยวเรา มาถึงแล้ว สวัสดีครับพี่ลุงอาร์ม สวัสดีครับเดี๋ยวนี้ขอมาชมปืนพี่ๆกันหน่อยนะสวัสดีครับพี่อาร์มครับ
สวัสดีครับ
นี่ปืนพี่อาร์มเป็นปืนอะไรเอ่ยตัวนี้
ตัวนี้เป็น
หน้าตาสวยจัง
CZ นะครับ 457 เป็นรุ่นสแตนเลสนะครับพานท้ายก็จะเป็น synthetic เป็นลาย camo มาจากโรงงาน หน้าตามันแปลกๆดีนะครับ ปืนกระบอกนี้รับมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วก็กล้องเป็นกล้องของ Victor
วิกเตอร์ครับ
ขาทรายที่ใช้ก็เป็นขาทรายตัว Vision King นะครับเป็นราคาประหยัดประหยัดหน่อย
โดดไหมพี่ลุง โดดเยอะไหม
ทำไมถึงเลือกปืนตัวนี้มาครับ
ผมว่าผมยิง
มันโดดเด่นนะ มันโดดเด่นผมว่า วันที่ไปเห็นที่ร้านครั้งแรกเนี่ย พานท้ายเตะตามากเลย พานท้ายมันค่อนข้างจะโดดเด่นมาก แล้วก็ประกอบกับลำที่เป็นลำสแตนเลสก็เลย โดนใจก็เลยเลือกตัวนี้มา
เป็นสแตนเลสนี่มันข้อดีมีอะไรบ้างครับ มันเบาเหรอ
น่าจะเบาครับ แต่ว่าตัว product ของ CZ เนี่ย ตัวเนี้ยเขาโฆษณาว่ามันเป็นปืนเหมือนพวกสายล่าเนาะ ทางต่างประเทศเขาจะเอาเข้าไปล่ากันแบบไม่ต้องกลัวน้ำไม่ต้องกลัวอะไร แต่ว่า ไม่ใช่ว่ามันจะโดนน้ำแล้วมันไม่ต้องล้างทำความสะอาดนะ มันก็ยังต้องทำความสะอาด ปกติ แต่น่าจะได้เรื่องความเบา
RWS ไม่ได้หรอกไอ้นั่นโคมเหล็ก
เบามากๆ
เบามากๆนะเบากว่า
อันนี้จะเป็นที่สวยดีก็คือปุ่มไม่แตก
เบา
ก็ CQ8 รูกว้าง
เขาเรียก เราวัดกับปืนอะไรดี
ถ้าเทียบกับพวก CZ
ก็คือถ้าจะยิงไกลๆไม่ต้องเห็นไกลๆเนี่ยโอเคอยู่
ทั่วๆไปเนี่ย ในรุ่นเนี้ย มันจะน้ำหนักพอๆกับตัว synthetic ก็คือ
แต่ถ้าเกิดผมจะยิงพวกนี้
เบากว่าพวก Lug เบากว่าพวกพรีเมียม เบากว่าพวก Varmint เบากว่าแน่ๆเนี่ย
ผมจะต้องเอาปืนอะ ตั้งกล้
นี่คือปืน
องจากนี่ไปก่อน
พร้อมขาทรายพร้อมกล้องนะเนี่ยนิ้วก้อยยกได้อะ
ถ้าผมจะยิงไอเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดผมตั้งกล้องโดยลูก
เบามากเลย
แล้ว
ไอตัว
นะ
balance ปืนดีมากนะฮะเนี่ยดูดิ
WSM เนี่ย
ดู balance ปืนค่อนข้างดี
แล้วผมตอนนี้ไปยิงนู่นเพี้ยนเลยไม่โดน
ได้
เพราะมันโหกินขอบเขตนิ้ว ถ้าจะยิง 180 เมตรอะไม่เต็มศอก
มาเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง อุปกรณ์ที่
Zero นี่เราเซ็ต70
เจ้าของปืนติดตั้งในบ้านดีกว่า
ได้หมดแล้วแต่เรา
มีอะไรบ้างเอาคร่าวๆแบบละเอียดละเอียดเลยดีกว่าเอาอย่างกล้องครับ
แต่ถ้าจะเซ็ตง่ายๆต้องเซ็ต 50ก่อน แล้วไปขยับ
กล้องก็
กล้อง
70เดี๋ยวขี้เกียจ
จะเป็น Victor Optic นะครับ
คือ zero อ่ะถ้าเรา
ผมเลือกใช้เป็นตัว
zero คือ zero หมายถึงว่า
กำลังขยาย 6 ถึง 24 เท่า
6
เราตั้งที่กากบาทอยู่ที่70
หน้าเลนส์ 50 ก็คือ
เมตร ใช่ไหม แล้วเราก็ยกตัวนี้มาอยู่
ภาพมันจะ ใสหน่อย ตัวท่อจะเป็นท่อ 30 มิล
เรารู้ว่าเวลาเราจะยิงเนี่ย
คือผมยิงตั้งแต่ 25 เมตรจนถึง
ถ้าว่าถ้าเลือดฝนตกเนี่ย
ประมาณ 150 เมตร 200 เมตรอะไรเงี้ยครับ ยิงเพจเหล็กเล่นๆ สนุกสนุก
อืม
แล้วเวลาเรายิง
แล้ว
ส่วนขา
100 เมตร
มีอะไรอีกครับขา
ทราย
เราก็ต้องยิงนั้นก็ต้อง
ซ้าย
<coughs> ขาทรายก็
ผมใช้จานขยับ
เป็นขาทรายของ Vision King
ผม
ถ้า
ชัน
เยอะอยู่
ไม่
คิง
เป็น
เราก็ไม่ต้องไป zero แค่ 50ก็พอ
สามารถที่จะ ปรับระดับยืดหดได้อะไรอย่าง
ก็สมมติว่ายิงที่บ้านอาจารย์ตอนเนี้ย
ปรับได้หลายระดับ
ใช่ใช่แต่ว่า
เอาตอนนี้เรายิงระยะเราตอนนี้
50
เป็นราคาขาทรายที่ราคาประหยัด
เรายิงประจำเลย เรายิงกี่เมตร
ครับ
ราคาไม่แพงแล้วก็ผมว่ามันเพียงพอสำหรับกระสุนชนวน
ตอนเนี้ยขยับ ตอนเนี้ยคือ
เอาที่เรายิงประจำเลยอ่ะยิงทุก
ริม เล็กๆแบบนี้
ตอนแรก
วันเนี่ย
เพียงพอละ
อ๋อ
ที่ยิงกับพี่ลุง 180ใช่ไหม50ตอนเนี้ยทำคาบ้านผมเสร็จแล้ว
อ่ะ พอดีผมเห็นปลายกระบอกปืนนี่
ผมก็ขยับมาอยู่ที่บ้านผมประมาณสัก70กว่าเมตร
ปลายกระบอกปืนมี
ถ้าเรา
ตอนเนี้ย
เกลียว
ยิง
70กว่าเมตรเนี่ยปุ๊บก็
ใช่ใช่ครับ
ไว้
ต้องยกขึ้นแล้ว
คือ
ใส่
ยิง70 เมตรเราก็
ตัวเนี้ย
zero ที่ 70เราก็ใช้จุดการ
CZ เนี่ยเขาออกแบบมาถ้าเป็นปืนรุ่นใหม่ๆของ CZ เนี่ย
ยิงตรงนั้นตลอด
เขาจะเป็นตัวเกลียวปลาย
เราก็จะ zero
พอไปไกลแล้วค่อยไปจาเอา
ลำมาแล้ว ก็คือเผื่อเพื่อนๆ อยากจะใส่พวก muzzle brake comp สวยๆ
เราก็ตั้ง zero ที่คือตั้งเขาเรียกว่าตั้ง
อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสามารถใส่ได้
zero ไม่จำเป็นหรอกเอาแค่เราตั้งเต็มที่ไปที่70
ก็คือเกลียวมันจะเป็น 1/2/20
เมตรพอ
เป็นเกลียว CZ เลย
1/2 20 เกลียว
เราจะยิงไกลยิง
ครับแล้วก็
CZ ปกติ
เรา 100
ใช่ แล้วก็เขาก็จะมีปลอกปิดเกลียวมาให้
คือตอนที่เวลากลางคืน
เราไม่ต้องไปทำเองละ
ตื่นมา
วันข้างหน้าถ้าอยากได้
อืม
comp สวยๆก็หาซื้อ comp มาใส่ได้เลย
อืมใครชอบแต่งนะ
เพจเหล็ก 25 เมตรสัก
5 ครึ่ง
5 นัด ลองดูลองดู
อืมนู่นนู่นนู่น
กระสุนที่ใช้วันนี้ จะเป็น
170เมตรที่บ้านลงมา5
นี่เลย
ครึ่งนะถึงจะโดนเนี่ย
นี่
ไม่ได้โฆษณานะแต่ว่า
คือตอนนี้ผมยิงผมก็ลงตรงนี้ก็ไปเผลอลงซ้ายขวาเอาจาก
ใช้อันนี้อยู่
อ่ะเดี๋ยวไปลองนะครับ
กลาง
ไปไป
แต่ตอนเนี้ย70 เมตรเนี่ยมัน
อ้อลืมบอกมีอีกอย่างหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่ 70
ที่ทำเข้าไปของเดิมเนี่ย
ก็ตั้ง zero ที่ 70 เมตรเลยเราก็จะ
ก็คือตัว knob
อ๋อเปลี่ยนน็อตมา
แต่ทีนี้กระสุนแต่ละยี่ห้อก็ต้องตั้งใหม่
ใช่ใช่ เดี๋ยวหาลูกออกก่อน
ยังไงก็ต้องยิงไป
knob ตัวเนี้ย ของเดิมมันจะเป็นกลมๆเนาะ รู้สึกว่ามันจับไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่
แต่มันจะมากไม่มากน้อยไม่เยอะนะมันต้องคลิปสองคลิป
อันนี้ก็ ใส่ knob มะละ ผมเรียก knob มะละ เป็น knob ของค่ายคูลุงคูลุง
<laughs>
นะครับ ก็ถ้าชอบลองหาซื้อมาใส่ดูมันทำให้ เราปิดลูกเลื่อนง่าย เราบริหารลูกเลื่อนได้ด้วยนิ้วเดียวเลย คือมันมีน้ำหนัก
แต่ว่าความเสถียรผมว่าสู้ RWS ไม่ได้
อย่างเงี้ย ลั่นไกเงี้ย มันง่ายมันง่าย
ที่
เอ้ย
ตัวนี้
ประมาณนี้
ลูกด้วย
อ่ะโอเคมาลองยิงกันดีกว่า
ไปลองดูยิงกันครับ
ยิง ล่าเพี้ยนขึ้นบน
ปืนเดิม ไกเดิมๆ
นี่แม็กเดิมของเขาปะ
ไกเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไร มาลองดูเพจเหล็ก
แล้วถ้ายิง FB ปุ่มเห็นไหม
ประมาณสักแค่นี้นิ้วหนึ่ง
อันนี้ SB เหรอ
ที่ 25 เมตร ดูซิว่าจะโดนไหม
ผมซื้อแม่งหลายยี่ห้อก็ได้รู้ว่าปุ่มเป็นยังไง
ผู้ยิงพร้อมครับ
แต่ที่ของ ราคาสองว่า
นี่แกว่งเลย
เข้าลงเลยนะ
ซ้ำนะครับ ซ้ำเลย อุ้ยนัดนี้พลาด อ่ะลูกหมดแล้ว ประมาณนี้
ถือว่า ใช้ได้ดีแม่น
ยิงแม่นครับยิงสนุกดีแล้วก็น้ำหนักปืนค่อนข้างเบามาก
โอเค ปืนของอาร์มรุ่นอะไรนะ
CZ 457 สแตนเลส camo
CZ 457 สแตนเลส
ใช่ใช่
camo ก็นะครับเดี๋ยวของอาร์มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูของรุ่นพี่อีกคนหนึ่งกำลังยิงอยู่พอดีนะครับใครชอบนะครับ
นู่นเลยนู่นเลย
ลองไปศึกษาดูได้ CZ 457
สแตนเลส
เป็นรุ่นสแตนเลสนะ
ใช่
camo ก็คือลำอย่างที่บอกลำจะเป็นสแตนเลส
ลำสแตนเลสแล้วก็พันท้ายเป็นลำ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกคนหนึ่งครับไป ตรึม นี่ มาอยู่กับปืน โอ้โห หน้าตาแปลกประหลาดเท่มาเชียร์กับพี่ลุงสวัสดีครับพี่ลุง
สวัสดีครับ
พี่ลุงวันนี้ เทปมาทำคอนเทนต์ว่าปืน คนในสนามเนี่ยเขาใช้อะไรบ้างพี่ลุงพอจะแนะนำปืนตัวเองได้ไหมพี่
ปืนผมก็เป็นปืนปกติทั่วไปนะครับ อาศัยที่ว่าชอบแต่งสนุก ก็คือตัวปืนเนี้ยดั้งเดิมเลยเป็น 457
คือดั้งเดิมเป็น457
457 แต่เป็นรุ่น Kinetic
นี่
Kinetic รุ่นแรกก็คือจะเป็นสต็อกเนี่ย สต็อกจะเป็นสีดำ ลำสีดำ
ครับ
ยาว 21 นิ้ว ไม่ถึงดีอะประมาณ 20 นิ้วครึ่งประมาณนั้นโดยรวมนะ ทีนี้ที่เห็นว่าเป็นลำตัวเนี้ย เอามาครอบลำสแตนเลสตัวเนี้ยโตอยู่ที่ 27 มิล เพื่อให้มารับกับสต็อก MDT เพราะว่า MDT ตัวเนี้ยมันเป็นสต็อก full size ทำมาสำหรับใส่กับพวกไรเฟิลเลมิงตัน
ก็คือว่าสต็อกตัวเนี้ย
แต่นี้
มันใช้กับตัวไรเฟิล
เลมิงตัน
แล้วทำไมพี่ลุงถึงมาใส่ได้แปลงเอาเหรอหรือไง
คือมันเป็นรุ่นของมันก็คือทางบริษัท MDT เนี่ยจากแคนาดาเขาก็ได้ทำเป็นอะแดปเตอร์ คือให้ปืน 457 เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นปืน training เอาไว้ยิงฝึกซ้อมมือ แล้วเวลาไปยิงกับไรเฟิลเนี่ยใช้สต็อกตัวเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดว่าเป็น feeling เดียวกันนะครับ มันก็เลยทีนี้ คอนเซ็ปต์ผมก็คือลำมันเป็นลำบาง เพราะว่าใส่สต็อกตัวเนี้ยมันจะ เล็กไปแล้วจะดูเป็นลำมันจะห่างกับสต็อกอะข้างละประมาณ 10 มิลได้ มันเลยดูไม่สวย ก็เลยต้องทำครอบลำตัวเนี้ย 27 มิลเพื่อให้ ช่องว่างเนี้ยให้มันดู match กับตัว สต็อกนะครับ สต็อกตัวนี้มันก็มีน้ำหนัก เวลาเราพาดแท่นเนี่ยมันจะยิงได้นิ่งขึ้น ส่วนขาทรายเป็นของ Harris นะครับ ของ Harris แล้วก็ MDT รุ่นเนี้ยมันก็จะมี grip มือ ให้มา2ตัวจะมีตัวแบบบางกับตัวแบบหนา อันนี้ผมเลือกตัวใช้แบบหนาเพราะว่า grip มือแล้วเหนี่ยวไกแต่มันมีความรู้สึกว่ามันถนัดขึ้น
อือฮึ
นะครับ ก็เป็น 457 ตัวธรรมดาแต่ก็มา match ให้มันดูแต่งไกให้เหลืออยู่ประมาณ 8 ออน
8 ออน
knob ก็คือสกิดเราไว้ยิงเป้าอย่างเดียวครับ
แตะก็ลั่นแล้ว
knob ตัวนี้เป็นไทเทเนียมเกรด 5 อากาศยานนะครับ เป็นเกรดอากาศยานแล้วก็ได้สีเป็นสีม่วง นะครับ ก็แต่งไกลื่นนิดหน่อยให้มันดูยิงแล้วลื่นครับ
อ่า
จับถนัด ครับ ส่วนกล้องเป็นของ Victor รุ่นพารากอนนะครับ เริ่มต้นซูมอยู่ที่ 6 ถึง 30 มันเป็นสเปคกล้องเนี่ยที่ว่าใส่กับพวกไรเฟิลแต่ยกมาใส่กับ 457 แต่งแนวนี้มันก็จะดูให้ดูคล้ายเหมือนไรเฟิลมากที่สุด เวลายิงแล้วเนี่ย เวลาเราไปยิงไรเฟิล308 เนี่ยมันจะได้ feeling เดียวกัน นะครับ
โหนี่ แทบจะเขาเรียกอะไร ไม่มีแทบจะไม่มีเค้าโครงเดิม
ใช่ครับแต่งให้มันดูเหมือนไรเฟิลเพื่อจะถ่ายรูปออกมานี่
ถูกไหม
สวยงามเหมือนไรเฟิลนะครับ
นะ
พอเราเล่นไรเฟิลอยู่ก็พยายามแต่งรูปกดให้เหมือนไรเฟิล
แล้วนี่ทำไปนี่ ค่าแต่งนี่เหมือนซื้อปืนได้อีกกระบอกเหมือนกัน
หนึ่งกระบอกเลยครับ เฉพาะกล้องนี่ก็หมื่นกลางๆ สต็อกก็หมื่นกลางนะครับ ก็เท่ากับซื้อปืนได้หนึ่งกระบอกแล้วหมื่นกลางหมื่นกลางก็รวมเป็น30,000แล้ว นะครับ ส่วน knob นี่ก็เป็นไทเทก็ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทครับ ไทเท ครับ ตอนนี้โดยรวมแล้วก็ ส่วนขาไซแฮร์ริสก็หลายราคาครับ แล้วแต่ซื้อแพงซื้อถูก
แล้วแต่ร้านด้วย
ก็มีเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 จนถึง 6,500 ครับ แล้วแต่ร้านนะครับ
ได้
แล้วก็ ตัว ล็อกตัวนี้ต้องซื้อต่างหากนะครับ
ตัวปรับใช่ใช่ต้องซื้อต่างหาก
ต้องซื้อต่างหากตัวนี้อยู่ที่ราคา 1,500 บาทนะครับซื้อร้าน
อ่า
ที่ขายปืนไรเฟิลแถววังบูรพานะครับ ตัวนี้
ก็คือขาเขาจะมีแค่ตัวนี้ครับ
ใช่ครับ
จะไม่มีตัวปรับมันจะเป็นน็อต
ใช่ครับ
ไขตรงนี้อยู่เราต้องมาใส่เพิ่มนะครับ แต่นี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรไกเดิมแต่ว่าแต่ง
แต่ง
ลดน้ำหนักเอา
น้ำหนัก ไกเดิมเลยเนี่ยยังไม่ได้ปรับจูนเนี่ยจะอยู่ที่ 3.5 นะครับ ประมาณ 3 ปอนด์ครึ่ง
เอ22เนี่ย มันมีเป็นชุดตลับไกขายไหม
มีครับ มีชุดตลับไกขายครับ
มีใช่ไหม
ของ 457 จะมีชุดตลับไกขายของ สำนักแถวต่างประเทศนะครับ จะมีเป็นตลับไกตัวนี้จะเป็นไกหน้าตรงนะครับ ของต่างประเทศ แต่ไกหน้านี้ก็จะเป็นตลับไกเดิม แต่เราก็สามารถมาปรับจูน เปลี่ยนสปริงแล้วปรับจูน น้ำหนักไกตอนนี้ก็คือเป็นเกรดแบบยิงเป้าครับ แค่สะกิดก็ลั่นแล้ว
ลองไดไฟนิดนึงก็เลย
นะครับ
ครับ
ครับ
ลองแตะยิง จืดแป๊บนึงนะโอ้โหเอาใหม่ ระยะนี้
นี่ผมกำลังนั่งยิงอยู่เลย
นิดเดียว
ครับผม
เที่ยว
สวยจริงกระบอกนี้
ก็ มาแต่ตัวปืนเนี่ยเป็น Kinetic จะไม่มีราง Picatinny นะครับ base ราง
นี่ก็ซื้อเพิ่มเหรอ
Picatinny ก็เป็นของ MDT เหมือนกัน ตัวนี้ชดเชยอยู่ที่ 20 MOA
ไอ้ตาราง
อันนี้ซื้อเพิ่มป่ะหรือว่ามากับ
ซื้อเพิ่มครับซื้อเพิ่มตัวนี้อยู่ในราคาไม่เท่ากันนะครับ
ซื้อเพิ่ม
ลองไป search ดูใน
ใช่
ได้ปืนแล้วใช่ไหมพี่
ร้านที่ขายราคาจะไม่เท่ากันนะครับ
ได้ลองไป search หาดูครับเพราะว่าเดี๋ยวเราบอกในคลิปมันจะโดนแบน
ครับผม
นี่เป็นเขาเรียกว่า แทบจะเป็นเซ็ต ของ MDT ซะส่วนใหญ่
ถูกต้องครับ
มา เดี๋ยวพี่ลุงลองยิงเพจโชว์สักหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ครับผม เอาเป็นยิงไวเลยนะครับผม
มา ยิงไวเลย โดนนะครับ
ตอนนี้จะยิงต่อเนื่องเนี่ยเพจมันหมุนเนี่ยมันจะทำให้เราโฟกัสช้า
เสียงแกว่งเลย
ถ้าเรายิงไปอาจจะไม่โดนแต่ถ้าเป้ามันนิ่งเนี่ยเราจะยิงเป๊ะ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 ได้เลยครับผม โดนแล้วครับไม่พลาด ครับโดนทุกนัดครับผม
โดนนะแต่ว่าแบบ มันแกว่งไงมันปะทะ
ปะทะสยุดเลยครับผม คือที่มันยิงง่ายเพราะว่าตัวปืนตัวสต็อกเนี่ยมันมีน้ำหนัก ตอนนี้โดยรวมแล้วปืนเนี่ยอยู่ประมาณ6กิโลนะครับ
6 โล
6โลครับเพราะว่าเฉพาะลำนี่ก็หนักเป็น2โลแล้วมั้งครับ
หนักเหมือนไรเฟิลเลย
ครับขาซ้ายอีกกล้องนี่ก็โลนึงขีดแล้วครับผม ครับโดยรวมคือน้ำหนักหนักอยู่มันทำให้ยิงง่ายยิงแม่นนะครับ เป็นปืนสันทนาการยิงเล่นนะครับลูกถูก
ก็ง่ายๆกันเองครับพอดี มาหาพี่ๆเขาแล้วก็ว่างเลยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับปืนจริงๆมีคนมีเยอะกว่านี้แต่ว่าคงไม่ว่างกันนะ นี่มาชมปืนเทพๆของพี่ลุงกับอาร์มกันตอนนี้ขอบคุณพี่ลุงมากนะครับที่แนะนำปืน ให้เราได้ดูเผื่อหลายๆคนเป็นแนวทางตัวเลือกว่าเฮ้ยมีรุ่นนู้นรุ่นนี้แนวทางการแต่งแต่ละคนยังไงเดี๋ยวถ้า มีคนอื่นเข้ามาอีกนะครับปืนมีเป็นสิบๆเลยแต่ว่าวันนี้เขาไม่ว่างแล้วก็เดี๋ยว ผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่ว่าแต่ละคนใช้อะไรบางคนก็มีแบบใช้ตัวแพงๆใช่ไหม นั่นแหละแนวทางการแต่ง แนวทางการเลือกการซื้อปืนอะไรนะครับชอบแบบไหนก็ พิจารณาดูตอนนี้ ขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย